หากคุณกำลังอยากที่จะทำธุรกิจการสกรีนเสื้อขาย สกรีนเสื้อจำหน่ายเป็นอาชีพอยู่นะครับ นี่คือทางออกของการพิมพ์ระบบใหม่ เราเรียกว่า DFT หรือว่า Digital Film Transfer นั่นเองนะครับ เทคนิคการพิมพ์ลักษณะนี้นะครับ เป็นเทคนิคใหม่ในปี สองพันยี่สิบ นี่เลยนะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้อยู่ในเทรนด์ของ DFT คุณอาจจะตกเทรนด์การสกรีนเลยทันทีเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อพิเศษของการสกรีนลักษณะนี้เนี่ยมันใช้อุปกรณ์น้อยมาก มันใช้แค่ปรินเตอร์เครื่องเดียว แล้วก็เครื่องรีดร้อนกับคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเราจะมีจำหน่ายให้หมดครบเป็นชุดเลยนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยถุงผ้าดิบหรือแม้กระทั่งหน้ากากสกรีนอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ จะเป็นผ้าเข้มผ้าอ่อนก็ทำได้ ปริ้นลงบนฟิล์ม แล้วก็ลอกฟิล์มที่มันติดอยู่บนผ้าที่เรารีดลงไปแค่นั้นเองครับผม ลวดลายคมชัด มีน้ำหมึกสีขาวนะครับ อันนี้คือความพิเศษของมันนะฮะ การทำอย่างนี้เนี่ยมันลดขั้นตอนได้เยอะมาก และมันทำให้งานสกรีนของคุณเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายๆไปเลยนะครับ ลูกค้าของเราหลายคนนะครับใช้เครื่อง DFT ตัวนี้เนี่ยแหละในการทำงานสกรีน ทดแทนงาน Sublimation ทดแทนระบบ Silk Screen นะครับ ตัวนี้ DFT ของ Micro Ink นั่นเองนะครับ ลูกค้าหลายคนเราพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ง่าย มันใช้ดี มันคุ้มค่านะครับ ตอนนี้ราคา DFT ถูกลงมากเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราเปิดตัวเครื่องนี้อยู่ที่ สี่หมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาท ณ ตอนนี้ ราคา DFT เครื่องปรินเตอร์ แอล หนึ่งพันแปดร้อย หลังจากที่ของขาดตลาดมานาน แล้วก็ได้รับความนิยมมากอาจจะเรื่องด้วยโควิดด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเครื่องปรินเตอร์ได้มีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเอง คุณก็จะสามารถมีเครื่องปรินเตอร์ DFT เอาไปทำงานสกรีนสวยๆ อย่างลูกค้าของเรานะครับที่ใช้งาน Sublimation อยู่ เอาไปเสริมทัพ เอาไปเสริมกำลังได้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนแห่งความรักตรุษจีนนะครับ ก็เอาไปเลยครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราแถมกาว สอง กระปุกนะครับ แล้วก็ยังมีตู้อบฟิล์มแถมให้ด้วยนะครับ ตู้อบฟิล์มเนี้ยเอาไว้ทำให้คุณสามารถทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ฟิล์มเนี้ย แข็งตัวเร็วขึ้น ทำให้ในการสกรีนเนี่ย สม่ำเสมอแล้วก็งานสวยตลอดเวลานะครับผม เรามีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปอบรม เข้าไปช่วยสอนการใช้งานให้ถึงบ้านคุณเลยนะครับ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ ไม่ค่อยเก่งคอมพิวเตอร์ หรือไม่ค่อยเก่ง Photoshop ไม่เป็นไร เดี๋ยวพนักงานของเรานะครับจะไป training แล้วก็ชี้นำวิธี แล้วก็สอนวิธีการรีดร้อนการทำงานตัวนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือสมัครเล่นมืออาชีพได้หมดเลยครับ อย่างไรแล้วก็ตามติดต่อครับ Micro Ink ครับ ผู้นำด้านการสกรีนภาพลงบนวัสดุของเมืองไทยนะครับผม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โทรตอนนี้เลยครับผม สวัสดีครับ